ก็รีเครื่องเลยนะครับ ฮ่าขอนะครับมา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดูซิว่าจะได้อะไรนะครับมีคนบอกว่าให้ให้สุ่มจนกว่าจะได้สามดาวนะครับ ได้มาอีกแล้วตัวนี้ อ่าได้สามดาวแล้วครับอ่า บอกว่าให้กดตรงอ้าปาก ซุปเปอร์ลีโอนาร์ดหกดาวนะครับ ถือว่าครั้งนี้พอใจมากครับที่ได้ซูเปอร์ลีโอนาร์ดหกดาว นะครับ ถือว่าครั้งนี้พอใจครับ แล้วผมจะเอาไปอัพอะไรเนี่ย อัพอะไรดีเนี่ย คิดว่าจะเอาโคบี้ผู้น่ารักหรือจะเอา หมูชุดดำหรือจะเอา นักพจน์เจมดี เลือกไม่ถูกอ่ะ ดูก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนผสมครบแล้วโอเคครับเอาตัวนี้ส่วนผสมครบเอาตัวนี้ครับ โหเจมนับผลได้ยากอยู่ด้วย โอเค ขอได้เจ็ดดาวเฮ้ ถือว่าการจับกาชาครั้งนี้พอใจมากครับที่ได้ซุปเปอร์ลีโอนาร์ดหกดาว นะครับ อ่าก็จบแล้วครับ part นี้ part ยี่สิบสาม ก็ใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์กันด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบก็กด Ultimate บวก เอฟ สี่ หรือปุ่ม Home หรือปัดหน้าจอวิดีโอนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วไปดูของคนอื่นนะ ส่วนใครที่อยากให้เพื่อนๆดูว่า ดีควรปรับปรุงอย่างไรนะครับก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากติดตามว่าคลิปใหม่ๆครับก็กด Subscribe นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับในปุ่มสีแดงนะครับ เพื่อยังเป็นทางการ <laughs> ไม่ลืมหรอกคำนี้ <laughs> โอเคครับก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับสวัสดีครับ